ที่พวกหนูทำโครงการก็คือว่าอยากที่จะมาพัฒนาชุมชนของเราให้มันไม่มีพื้นที่เสี่ยงค่ะ อยากให้มันเป็นพื้นที่ดีทั้งหมด ก็เลยมาพัฒนาที่นี่ เพราะพื้นที่ดอนปู่ตาเนี่ยจัดเป็นพื้นที่กึ่งดีกึ่งเสี่ยง เพราะว่าบางคนก็มาทำกิจกรรมที่ดี บางคนก็ชู้สาวก็มีค่ะ มานั่งจีบกันอย่างนี้ เหมือนที่หนูเห็น บางวันหนูกลับมาหนูก็จะเห็นเขาทะเลาะวิวาทกัน
กิจกรรมตู้ความดีนี้คือเป็นแบบ ส่งเสริมให้คนทำความดีนะคะ ก็จะมีออกเกียรติบัตรให้ มาเปิดทุกเดือนค่ะ ก็จะมีเป็นกรรมการฝ่ายตรวจสอบข้อมูลว่าคนนี้ทำดีจริงนะทำดีต่อเนื่องถึงจะมีเกียรติบัตรมอบให้
เรา ฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้าง อย่าเชื่อแต่ตนเอง และพวกหนูอยู่ในวัยซึ่ง มันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงง่าย ต้องเชื่อต้องพิจารณาโดยมีเหตุผลอย่าไปเชื่อเร็วเกินไป
เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอุบลราชธานี และโครงการแผนที่สุขภาพ เพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยง รอบโรงเรียนม่วง 30 อัมพวันวิทยา
วันนี้รายการทีนสปิริตจะพาเพื่อนๆพบกับกิจกรรม
กิจกรรมดีๆของโครงการแผนที่สุขภาพ กิจกรรมสำรวจพื้นที่ กิจกรรมลานวัดลานความดี และกิจกรรมตู้ความดี งั้นวันนี้
ตามไปดูกันเลยค่ะ เย้
พูดถึงอำเภอม่วง 30 หลายคนคงจำได้ดีว่าอำเภอนี้เป็นที่อยู่ของคุณยายเนียม ที่เคยมอบแหวนให้กับนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ จนกลายเป็นข่าวโด่งดังอยู่พักใหญ่ แต่ปัจจุบันคุณยายเนียมได้เสียชีวิตไปแล้ว โรงเรียนม่วง 30 อัมพวันวิทยา อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ถือเป็นโรงเรียนต้นแบบ1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน และที่นี่กำลังมีโครงการแผนที่สุขภาพ เพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยงรอบโรงเรียน โดยการสนับสนุนของสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.
ที่ต้องการขยายโครงการแผนที่สุขภาพเพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยงรอบโรงเรียน ให้เป็นกิจกรรมของเด็กๆตามโรงเรียนทั่วประเทศ เพื่อปลูกจิตสำนึกของเยาวชนให้รักท้องถิ่น ช่วยกันดูแลชุมชนและมีจิตสาธารณะ พร้อมที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคม ตามสโลแกนของโครงการที่ว่า Together we can change our world หรือถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้พร้อมกันนั้นยังต้องการให้เยาวชนตระหนักว่า แม้จะเป็นแค่คนธรรมดา ก็สามารถทำงานใหญ่ได้
คือในโรงเรียนเนี่ย พื้นที่เสี่ยงเดี๋ยวนี้ตอนนี้โรงเรียนดำเนินการหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นหลังห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นจุดอับอยู่อะไรโรงเรียนสำรวจหมดแล้วก็ครูทุกคนก็เข้าไปช่วยเพราะนั้นคาดว่าในโรงเรียนเดี๋ยวนี้พื้นที่เสี่ยงจะไม่มีแล้ว ทีนี้รอบนอกนี่พื้นที่เสี่ยงก็ค่อนข้างจะมีอยู่บ้าง เพราะมันเป็นเขตเทศบาลนะครับในอยู่ในชุมชนเช่นร้านเกม นะครับโต๊ะสนุก แล้วก็แหล่งที่จุดลับตาก็มีอยู่บ้างเพราะนั้นเราก็เลยอยากจะทำขณะนี้ก็ร่วมกับวัฒนธรรมอำเภอ นะครับไปสำรวจร้านเกมว่าตรงไหนมันมีนั้นบ้างนะครับเราก็ทำกิจกรรมตรงนั้นมาอยู่ แต่นี่คาดว่าขณะนี้เท่าที่ผมประเมินด้วยการติดตามนะครับ ก็ค่อนข้างจะพื้นที่เหล่านี้ค่อนข้างจะได้รับการดูแลจากโรงเรียนจากชุมชน ได้รับความร่วมมือที่ดี
และสำหรับโรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยาแห่งนี้ มีน้องกบ หรือนางสาววนิดาบุญทองสุข นักเรียนชั้นม.5 เป็นประธานโครงการแผนที่สุขภาพ รวมทั้งเพื่อนนักเรียน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักเรียนหญิงของโรงเรียนม่วง30 ที่ตัดสินใจเดินหน้าออกสำรวจพื้นที่ดีและพื้นที่เสี่ยงบริเวณรอบๆโรงเรียนและชุมชน ซึ่งก็พบปัญหาเช่นเดียวกับชุมชนอื่นๆ นั่นก็คือปัญหาแหล่งมั่วสุม แหล่งอบายมุข และปัญหาเยาวชนติดเกมคอมพิวเตอร์ วันนี้พวกเธอกล้าที่จะเดินเข้าไปสำรวจ และสอบถามเจ้าของร้านว่า
เจ้าของร้านอยู่ไหนอ่ะ
มีเด็กนักเรียนของโรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยาหนีมาเล่นเกมในเวลาเรียนหรือไม่
หนูขอสัมภาษณ์
เจ้าของร้านเกมยืนยันหนักแน่นว่าในช่วงเวลาเรียนจะไม่อนุญาตให้เด็กๆเข้ามาเล่น ยกเว้นวันเสาร์และวันอาทิตย์ ถามไปถามมาปรากฏว่าพบเพื่อนร่วมโรงเรียนรุ่นน้องคนหนึ่งมาเล่นเกมที่นี่ในวันหยุด
เนี่ยอัมพวัน มาเล่นเกมบ่อยไหมคะ
เพิ่งมาครับ
แล้ว เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยมาบ่อยไหม หรือว่าเพิ่งเคยมาคะ
บางครั้งมาครับ
ค่ะมากับเพื่อนเหรอคะหรือยังไง
มากับเพื่อนครับ
แล้วมาเล่นนานไหมคะกี่ชั่วโมง
วันละชั่วโมงครับ
อยู่ม.ไหนคะ
ม.2ครับ
แต่ว่าเวลาเรียนเนี่ยไม่ได้ออกมาใช่ไหมออกมาไหมคะ
ไม่ได้ออกมาครับ
ลองไปสำรวจร้านเกมอีกแห่งหนึ่งก็ไม่พบนักเรียนจากโรงเรียนเดียวกัน แต่พบนักเรียนจากโรงเรียนอื่นๆจำนวนมากเล่นเกมกันอยู่ เลยถือโอกาสถามความในใจของน้องๆที่ชอบเล่นเกม
น้องเรียนอยู่ไสครับ
อำนวยครับ
มาเล่นเกมอยู่นี่ดูบอ
เล่นเสาร์อาทิตย์ครับ
เรา
จันทร์ถึงศุกร์บ่ได้มาแม่นบ่ครับ
จันทร์ถึงศุกร์มาเล่นบอบ่าย 2
บ่เลยครับ นอกจากวันหยุดครับ
นอกจากวันหยุด
ครับ
พ่อแม่หูบอมาเล่นเกม
รู้อยู่ครับ
เพิ่นบ่ว่าบ่
บ่ครับ
พี่เป็นโอวัลตินดิบอร่อยไหมโอ้ไมโล
เด็กๆเดินทางสำรวจชุมชนของพวกเขารวมถึงชุมชนรอบข้างต่อไป พวกเขามีโอกาสได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวบ้านหลากหลายอาชีพ รวมถึงอาชีพปลูกดอกไม้สำหรับบูชาพระ หรือใช้ในเทศกาลต่างๆ อย่างการปลูกดอกดาวเรือง ซึ่งเจ้าของไร่กล่าวว่าให้ผลตอบแทนที่ดี เพราะเคยลงทุนปลูกพืชอื่นๆแล้วกลับปรากฏว่าขาดทุน สู้ปลูกดาวเรืองอย่างเดิมโดยใช้พื้นที่ไม่มากนักยังได้รายได้ดีกว่า เด็กๆยังมีโอกาสได้ทดลองจัดช่อดอกไม้ ซึ่งดูเหมือนจะง่าย แต่สุดท้ายจึงได้รู้ว่าไม่ง่ายอย่างที่คิด เจ้าของบ้านบอกว่าต้องอาศัยประสบการณ์ในการจัดช่อพอสมควร จึงจะออกมาสวยงาม และถึงแม้วันนี้เด็กๆจะไม่สามารถจัดดอกไม้ได้ แต่สิ่งที่ได้และคุ้มค่าก็คือวิชากระบวนการเรียนรู้จากชุมชน
เป็นไง ตอนนี้รู้หรือยังว่าทำยังไง
รู้แล้วทำยากมาก
เออใช่ไหมรู้ไหม รู้หรือยังว่าทำยังไง
รู้แล้ว <laughs> ยากมาก
อีกสถานที่หนึ่งซึ่งถือเป็นพื้นที่ดีก็คือวัดป่าวิเวกธรรมชา ซึ่งเป็นวัดที่หลวงพ่อชาแห่งวัดหนองป่าพง เคยเข้ามาพักบริเวณป่าแห่งนี้ เมื่อปีพ.ศ. 2513 ตามคำนิมนต์ของชาวบ้าน โดยมีหลวงปู่อมรเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน ซึ่งขณะนี้มีอายุ 80 ปีติดตามมาด้วย
วันที่ 4 มิถุนายน 2513 ถือว่าเป็นวันที่ส่งพระเณรมาอยู่ครั้งแรก มาด้วยกัน 11 รูป มาก็ลักษณะที่ของใหม่ มาอยู่ใหม่ไม่มีพุทธรูปแม้แต่จะกราบไหว้ เป็นศาลา หมุงสังกะสีเก่าๆ เสาบ้านไม้เก่าที่เขามาทำอยู่ตรงลานจอดรถเนี่ย ทางต้นมะเฟืองเนี่ย แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นหลวงพ่อใหญ่ท่านสอนว่า เราไปอยู่ที่นั่น อย่าทำตามความคิด ให้ทำตามปัญญา เมื่อมันลำบากก็รู้ว่ามันลำบาก เราเกิดมาความลำบากมันทำให้เรา มีปัญญา เหมือนกับมันแดดมันร้อนเหมือนกันคนเรามีปัญญาต้องหาร่มหาหมวก เดินทางไกลเท้าก็หาเครื่องผ่อนแรง ฉะนั้นเมื่อมาอยู่ ก็ให้รักษาข้อวัดปฏิบัติ รักษาข้อวัดที่หลวงพุทธเจ้าสอน
ปัจจุบันวัดป่าวิเวกธรรมชากลายเป็นสถานฝึกปฏิบัติธรรมที่สำคัญในการขัดเกลาพฤติกรรมของเยาวชน โดยเฉพาะนักเรียนหลายคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงและไม่เหมาะสม รวมถึงเยาวชนทั่วไปที่สมัครใจมาปฏิบัติศีลภาวนาและสมาธิ และที่สำคัญโครงการแผนที่สุขภาพเพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยงรอบโรงเรียน ของโรงเรียนม่วง30อัมพวันวิทยา ก็มาทำกิจกรรมดีๆในวัดนี้เช่นกัน
ลงพื้นที่ก็จะแบ่งออกเป็น ห้าสาย ก็มีสำรวจ ก็ตกลงกันไว้ว่าจะพัฒนาตรงดอนปุตตา แล้วก็วัดป่าวิเวกค่ะ เพราะว่าก็ในกลุ่มคิดว่าสำรวจออกมาแล้ว คิดว่าวัดป่าวิเวกเป็นสถานที่พื้นที่ดีแบบไม่มีพื้นที่เสี่ยง แล้วตรงนี้ก็เป็นกึ่งดีกึ่งเสี่ยง บางคนอาจจะมาทำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่ศาลา แต่บางคนอาจมีนักเรียนบางคนมาทะเลาะวิวาทมาดื่มสุรา แล้วก็หลบเรียนออกมาจากโรงเรียนเพื่อมา เล่นเกมแถบบริเวณแถวนี้ค่ะ ในการสำรวจพื้นที่ก็ตกลงกันว่าจะพัฒนาที่ดอนปู่ตาให้เป็นปรับภูมิทัศน์นะคะ แล้วก็ จัดติดป้ายพยาคำสอน จัดทำตู้ความดี แล้วก็เป็นกิจกรรมสอนอาชีพให้กับชุมชน
หนูจะไปเส้นข้างหลังนี้นะคะ คือว่าก็จะไปสอบถามร้านค้า แล้วก็ข้างหลังจะมีร้านเกมอะค่ะ แล้วก็ไปสอบถามเขาว่าทำเลที่นี่เป็นยังไงแล้วเด็กเนี่ยชอบเข้ามาเล่นเกมกันเยอะไหมแล้วเขาจะเข้าเว็บอะไรบ้าง ส่วนมากบางคนนะคะเขาก็จะมาหาประสบการณ์แบบการเรียน แต่บางคนเขาก็จะมา ดูเว็บไซต์ลามกหรือว่าเล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะ ที่พวกหนูทำโครงการก็คือว่าอยากที่จะมาพัฒนา ชุมชนของเราให้มันไม่มีพื้นที่เสี่ยงค่ะ อยากให้มันเป็นพื้นที่ดีทั้งหมด ก็เลยมาพัฒนาที่นี่ พื้นที่ดอนปู่ตาเนี่ยจัดเป็นพื้นที่กึ่งดีกึ่งเสี่ยง เพราะว่าบางคนก็มาทำกิจกรรมที่ดี บางคนก็ชู้สาวก็มีค่ะ มานั่งจีบกันอย่างนี้ เหมือนที่หนูเห็น บางวันหนูกลับมาหนูก็จะเห็นเขาทะเลาะวิวาทกัน ปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เทศบาลนะคะเข้ามาอยู่ที่นี่แต่บางวันเขาก็ไม่มา ก็เลยแม่หนูปรึกษากันกับคุณครูก็เลยบอกว่าอยากที่จะมาสอนอาชีพที่นี่ก็จะให้ คนที่เขามาเรียนแล้วก็จะได้มาสอดแนมด้วยจะมาดูแลช่วยกันนะคะ
เมื่อน้องๆได้ข้อสรุปจากการลงพื้นที่ กิจกรรมดีๆร่วมกับชุมชนอย่างวันนี้จึงเกิดขึ้นที่ศาลดอนปู่ตาค่ะ